ความล่าช้าในการดำเนินคดีที่สืบเนื่องมาจากการอายัดตัวผู้ต้องหา ส่วนใหญ่เกิดจากความไม่เข้าใจและการไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย และระเบียบของพนักงานสอบสวนทำให้สิทธิประโยชน์ของผู้เสียหาย และผู้ต้องหาในคดีต้องเสียไป ซึ่งส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของประชาชน ตัวอย่างเช่น นายแสบกระทำความผิดทางอาญาไว้มากมายหลายคดี และพนักงานสอบสวนได้ขออนุมัติศาลเพื่อออกหมายจับไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ตัวมาดำเนินคดีต่อมานายแสบได้ถูกศาลพิพากษาให้จำคุกในคดีอื่น ซึ่งอยู่คนละเขตท้องที่ เมื่อพนักงานสอบสวนทราบเรื่อง จึงมีหนังสือแจ้งขออายัดตัวตามหมายจับไปยังสถานที่คุมขังแห่งนั้น แต่เนื่องจากผู้ต้องหาถูกคุมขังอยู่นอกเขตอำนาจศาล พนักงานสอบสวนจึงต้องขอโอนตัวผู้ต้องหาให้อยู่ในเขตอำนาจเหนือคดีนั้นซะก่อน พนักงานอัยการถึงจะฟ้องคดีต่อศาลนั้นได้เนื่องจากการอายัดตัวผู้ต้องหาเป็นเรื่องที่กระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของบุคคล จำเป็นต้องมีการปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด เมื่อพนักงานสอบสวนได้ทำการอายัดตัวผู้ต้องหาแล้ว ย่อมต้องมีหน้าที่ในการติดตามความคืบหน้า เพื่อนำตัวผู้ต้องหาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยเร็ว ซึ่งส่วนมากพนักงานสอบสวนและผู้เกี่ยวข้องยังมีแนวคิดว่าเมื่ออายัดผู้ต้องหาไว้กับทางเรือนจำแล้ว จะสามารถชะลอการสอบสวนคดีไว้ได้ จนกว่าผู้ต้องหาจะครบกำหนดพ้นโทษในคดีเดิมซะก่อน จึงจะนำตัวมาดำเนินคดีที่อายัดไว้ต่อไปทำให้จำนวนคดีที่มีการอายัดตัวค้างอยู่เป็นจำนวนมาก การแก้ไขปัญหาของกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวกับความล่าช้าในการดำเนินคดี จึงเป็นภารกิจในหน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินที่สอดรับกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในหมวด ห้า หน้าที่ของรัฐ ตามมาตรา ห้าสิบสาม ที่กำหนดให้รัฐต้องดูแลให้มีการปฏิบัติตาม และบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้ดำเนินการแสวงหาข้อเท็จจริง พร้อมหาแนวทางแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนในประเด็นดังกล่าว เพื่อนำไปสู่การกำหนดรูปแบบและขั้นตอนการปฏิบัติงานอย่างเหมาะสม และเป็นรูปธรรม โดยประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย ซึ่งเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาระยะยาว และแนวทางการแก้ไขปัญหาเชิงปฏิบัติการในระยะสั้น ที่สามารถบังคับใช้ได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ โดยกำหนดหลักเกณฑ์ แนวทางการปฏิบัติ และกรอบระยะเวลาในการดำเนินคดีอาญาที่มีการอายัดตัวผู้ต้องหาให้มีความชัดเจน และมีการเชื่อมโยงข้อมูลกันอย่างเป็นระบบ พร้อมกำหนดหน่วยงานกลาง เพื่อตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานสอบสวน รวมถึงการจัดอบรมบุคลากรของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการสอบสวนในคดีอาญาและการอายัดตัวผู้ต้องหาให้มีความรู้ความเข้าใจในกฎหมาย และระเบียบที่ถูกต้องตรงกัน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการติดต่อประสานงานระหว่างหน่วยงาน โดยผู้ตรวจการแผ่นดินได้จัดทำรายงานพร้อมข้อเสนอแนะให้คณะรัฐมนตรีทราบ เพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไปโดยเร็ว ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน